ฮาโลวีนวู้วันนี้อยู่ในเทศกาลฮาโลวีน Doors เออเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาถึงประตูที่เท่าไหร่ไม่รู้อ๋อแปดไปไปต่อ ไปทางไปทางด้าน ซ้าย เปิดประตูเมื่อกี้พูดไม่ทัน อืมข้าง โอเค มีอะไรอืม ฟ้าลูกอม โอ้ยได้สอง candy แล้ว อะไรก็ไม่รู้ข้างบนอ่านไม่ออก ตอนนั้นเรา อืม เออตอนนี้เอ้ยมีตอนแรกมันมีขังเออในฮาโลวีนมีค้างคาวด้วยเหรอ สามเก้าประตูที่เก้าเออใช่ใช่ใช่ ประตูที่สิบอืม ต่อไปสิบเอ็ดใช่ปะ เออสิบเอ็ด ไม่สนใจ ไม่ต้องมาสนใจข้างล่าง รัดยังไม่มาเลยอ่ะโอ้ ร้อนมาก แสงสปีด โดนหลอกไป ตูนี้อีกแล้ว การฮาโลวีนจะไปเล่นแบบ ก็เป็นเทศกาลนี้อย่าไปเล่นต่อเลย เทศกาลฮาโลวีนไม่นับ อย่าเล่นแค่เทศกาล ไฟกระพริบเรียบร้อยเดี๋ยวต้องแอบตู้รอก่อนแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว ไป ชิดไม่เรื่องยกความเร็วเลย ทำไมอายมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เออรูปภาพที่บัตเตอร์แคทมานะบางทีตอนที่จะอัดคลิปบัตเตอร์แคทแต่อัดไม่ได้เพราะมันค้าง มีรัดไหมเออตะกี้ได้ยินเสียงรัด มีไหมไม่มีโดนหลอกเห็นไหม ฮะ แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ ขันโยกตรงนั้นก็ไม่มี ฮะ นั่นของใคร ไม่เคยสนใจเลย มันคืออะไรวะ มันอยู่ไหนอะ อยู่ในนี้ก็ไม่มีใช่ไหม เออไม่มีจริงไม่มีมันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ พูดจริงแล้วหาไม่เจอ หายไปไหนวะ ซ่อนเนียนเลย ซึ่งไม่ได้มองเลยเว้ย เว้ย เข้าประตูไป อืมอืมอืม อืมผมนั่นเล่า ค่ะพิมพ์คำก่อนแป๊บนึง เสียง เอออย่าพิมพ์คำว่า เออ ติด ติดติดอีปีปีสองภะคะวะโตอะระหังโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะอุ้ย เพราะว่า ถ่ายรูป กับมีแบร์ อุ้ยกินแล้วเราจะได้เงิน ได้เงินกระโดดว่างใช่ กระโดดขึ้นไปบนฟ้าอีลอนมัสเอ้ยไม่ใช่ต่าง โอ้ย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 ไปในเรือกำเรือ เรามีแคนดี้อยู่สี่อัน เออ ไม่เปิดอันนี้ก่อนประแจ กดสวิตช์ไม่ใช่ประแจ มียาอีก อยากเจอเฮาอ่ะอยากเจอเฮาอ่ะ ปุ๊บ อยากเห็นเฮาอ่ะ เจอไปยัง อยากเจอเฮาจริงๆอยาก อยากใช้ยา ป่ะ ต่อไปถ้าเจอเขาจะตายถ้าเจอเขาน่าจะโดนสีฆ่าตาย ไม่จะอะไรไม่ไม่ไม่มีตัง อยากเจอเฮา อันนี้พูดจริง เจอเฮาไปแล้วหรือเปล่าอ่ะไม่รู้ว่าจะ จะกลับย้อนกลับไปดู อยากเจอเฮา เอ้า ฮะ กินยาก่อน ขึ้นปั๊บมาปั๊บโอ้ย บอกว่าอยากน่าจะอยาก อยาก เพราะว่าไปอัดเพราะว่าไปอัดเสียงแอปไปเยอะ มาไม่ ไม่รู้ ใครดูเลย โอ้ skip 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 ตอน ตอนแรกอะไปเจอลูกอมสีอะไรก็ไม่รู้แล้วก็กินลงไปกินลงไป ใจหายแทบวาย เฮ้ย ตกใจเลยอุ้ย แต่ห้องต่อไปโอ้ยเออ ทางนั้นไม่มี เอาลืมตรงนั้นประตูอยู่ทางนั้นดีกว่า วิ่งไปใจร้อนแรงแต่ก็เรื่องราว สามเอ็ด ถ้าโดนถ้าโดน ถ้าเราเราจะถ้าเราโดนถ้าเราตายไม่ได้ทำต่อแน่ เราทำคลิปเราสนานเลย ที่ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ารอวันฮาโลวีนนี่แหละ กินดูดิ อุ้ยได้แคนดี้เลย เอาเลือดลดโอ้ย เราที่ของที่อันนี้เราจะรู้ว่า ไม่น่ากิน ไม่น่ากิน พยายาม เนี่ยใครส่ง เราดู ไม่ใช่อันนี้หรอก แล้วประตูที่ประตูที่สามใช่ด้วย สามสามไปสามสี่ไอห้องห้องตรงนู้นเราหลอกไม่ได้ เราได้ไหม เอ้ยไฟแช็ก ไม่ใช่ ไม่ได้ แค่ตังค์ พันสองร้อยหกสิบสี่บาทรวมอีกอีกกลายอีกอันกลายเป็น สองสองล้าน ร้อยพันหนึ่ง สองหก ใจว่า แปด โอ้เราบอก โคตรโกงเลย คือ เอ้า ตาย ไม่มีใครเห็นหรอกฮ่าฮ่าเราว่าเราเป็นหัวอะไรเฮีย ไม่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 อ่านขี้เกียจอ่ะ เดี๋ยวนอนจับเลย เออบายบายนะทุกคนวู้ บาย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  คอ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  คอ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